ผมเนี่ยมีความลับอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเนี่ยก็ไม่อยากปิดบังแล้วไง
ใครให้ถ่าย
พาเปิดตัวเลยไงคือไม่อยากแอบคุยอะไรเงี้ย ผมก็จะอยู่ข้างน้องเขาเสมอนะครับ
ไม่ได้ตลกก็ไม่ถ่ายใครให้ถ่าย
ฮะ
อยากกลัวโพแตกไหม
สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับผมเนี่ยมีความลับอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก FC ทุกคนเนี่ยมานานแล้ว ซึ่งผมเนี่ยมีแฟน2คนนะครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
คนที่1คือเจเปรี้ยวคนที่2คือ มาจากกรุงเทพนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวแบบเป็นทางการนะครับผมตอนนี้เขากำลังเดินทางมานะครับผมก็ได้นัดเขาไว้ที่ห้างแห่งหนึ่งในโคราชนั่นก็คือ Terminal 21และตอนนี้เจเปรี้ยวยังไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยมีเมียคนที่2นะครับทุกคนซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยนางท้าให้ผมไปหาเมียใหม่เดี๋ยวเขาน่าจะใกล้มาแล้วนะเขาบอกว่าประมาณอีก4โลจะถึงห้าง Terminal นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารอเขาดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวไปหาเดินดูในห้างรอนะครับจะพาเขาไปเปิดตัวกับเจเปรี้ยวด้วยมาดูกันซิว่าเจเปรี้ยวเมื่อเห็นผมเนี่ยกับเขาไปด้วยกันเนี่ยจะรู้สึกยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบ่าวอาร์มตอกสดด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราบอกเลยว่าสุดแน่นอนลุยแล้วเจอกัน และตอนนี้นะครับเราเจอเขาแล้วนะครับทุกคนนี่อยู่ตรงนู้นเลยนู่นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะน่ารักแค่ไหนนะครับทุกคนคือแบบสเต็กเลยอ่ะรอดู คือตอนนี้นะครับทุกคนเขายังไม่รู้ว่าผมมานะเว้ย เจอกันครั้งแรกก็เว้ย
ถือกล้องออกไปเลยเดี๋ยวผมถ่าย
ไปหาเขากันนะครับผม สวัสดีครับ ตกใจเหรอ นี่นะครับทุกคนนี่คือแฟนใหม่ผมนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
นี่ไอ้มารอนานยังเนี่ย
นานแล้ว
มาใครอ่ะ
มาคนเดียว
อ๋อนี่คือแบบเก็บของมาคือพร้อมอยู่อ่ะคือแบบพร้อมบวกไหมพร้อมบวกไหม
พร้อมบวกมากค่ะ
โอเคครับผมคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่จะอยู่ข้างหนูนะ
แน่นะ
จริงสัญญาเลยอะสัญญา โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราพาเขาไปหาอะไรแดกก่อนนะยังกินข้าวยังกินแล้วใช่ไหม กินเราไหมอะ
ท่อนแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย let's go โอเคครับทุกคนก็เจอกันครั้งแรกในรอบกี่ปีไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูนะครับว่า
สองละรู้จักกันมา2 ปีแล้วนะ
ไปชั้นสองรู้จักอยู่ชั้นสอง ครับ อ๋อตอนนี้เราก็ จะเสียบคาลิฟเลยนะครับผมนี่เราเล่นนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะกำลังหาทางกลับบ้านอยู่นะครับผม <laughs> ไม่ได้มาห้างนั้นนะครับอยู่ในป่าในดงอะไรเงี้ย โอเคถึงละ อันนี้คือไปอยู่ด้วยเลยใช่ไหม
ใช่ย้ายของมาอยู่ด้วยเลย
เอาแล้วพ่อกับแม่รู้แล้วจะว่าอะไรไหมเนี่ย
ไม่ว่าค่ะบอกแล้วนะ
อ๋อคือผมจะพาไปเปิดตัวที่บ้านนะครับแค่นั้นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงผมจะอยู่ข้าง น้องอะไรนะ
น้องเอิญ
อ๋อน้องเอิญนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับโทษทีนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานนะครับผมแต่ก็ยังจำได้เสมอนะครับเพราะว่ารอยสักตรงหน้าท้องผมเป็นคนสักให้เองนะทุกคน
โอ้ยเด็กเว้น
ก็ตอนนี้เรามาถึงร้านข้าวแล้วนะครับผมตอนนี้คือทางน้องเอิญนะครับเขาไม่ค่อยหิวนะเพราะเขากินต้มแซ่บไปแล้วนะครับผมรู้จักสุกี้หม้อรวมไหม
ชอบกินต้มแซ่บมาก สุกี้หม้อรวมยังไม่เคยกินเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพาไปกินสุกี้หม้อรวมนะครับผมที่บ้านมีนะสุกี้หม้อใหญ่หม้อรวมจัดเต็มใช่ไหมนอตตี้มึงมองอะไรเขาเนี่ยมึงชอบเขามึงก็บอกเขาดีๆเอ้ยไม่ใช่ของพี่หรอกเขาเป็นกรีกยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์ไงนอตตี้ก็
แล้วผมไม่แย่งของพี่หรอก กำลังจีบอยู่
อ๋อจีบอยู่สเปคไหมสเปคไหม
ใช่นะ
หนุ่มอาจจะบ้องบ้องบื้อบื้อทื่อทื่อแต่ว่าก็รักเธอคนเดียวนะจ๊ะ <laughs> จะรั่วก็ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำนะครับที่ผมเนี่ยชอบพาเจ๊เปรี้ยวมากินนะครับผมก็เลยต้องพาน้องเอิญมากินเป็นเพื่อนด้วยนะครับผมเพื่อแบบถ้าอยากทำอะไรมันเหมือนกับเจ๊เปรี้ยวไงไม่รู้เขาปิดยังนะร้านเจ๊อ้วนหน้าโรงพยาบาลนนทไทยนะครับผมป้าตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับ
มีหมูมีไก่มีเนื้อ
เอาหมูสับ2 จานพิเศษไข่ดาว เดี๋ยวคอแห้งเดี๋ยวคอแห้ง กินเต็มที่เลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปยกล้อนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเป็นไงครับข้าวอร่อยไหมวันนี้
ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
เอาแล้วจะกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินบ่าวอามนะคะ
โอ้ นอตตี้เฮ้ยคิดว่าไงวะวันเนี้ย
วายวันนี้เจอแน่
กูโดนแน่เลยว่ะ
คืนนี้จัดเต็ม
ไม่กูโดนเจ๊เปรี้ยวเล่นแน่วันเนี้ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ก็ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเขาไป ตอก คือตอนนี้เจ๊เปรี้ยวนะครับทุกคนผมไปหามานางไม่พอใจนะครับพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาดีพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมมาก
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปหาเจ๊เปรี้ยวเลยนะครับมาดูที่ว่าเจ๊เปรี้ยวเนี่ยจะทำหน้าตายังไงครับผมไปลง บ้านพี่อาจจะ ร้อนหน่อยนะ รับได้ใช่ไหม
ทำได้ค่ะ
ไปหลังบ้านเลยนะครับผมมานี่เดี๋ยวมานี่มานี่ โอ้ยทุกคนเรื่องผมจะเจออะไรบ้างวะ คือถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่จะอยู่ข้างเธอข้างอื่นเนี่ย อันนี้แม่อยู่นี่นะอันนี้เจ๊เปียวอยู่นี่ เจ๊เปียวอยู่นี่ ครับทุกคน เฮียคุณตื่นเต้นว่ะ เจ๊อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านไปหน้าบ้านดีกว่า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  กูจะโดนไหมวะจะโดนไหมวะ
ไม่โดนหรอกถ้าโดนเดี๋ยวหนูรับเอง
ใช่เหรอ จริงเหรอ
หนูรับจบแทนพี่อามเองค่ะ
ผมไม่เกี่ยวแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วว่าถึงว่าเรื่องของกูไงกูขอเยี่ยมด้วยนะ
ไอ้น็อตเองมาด้วยกันดี
เรื่องของ ไม่เรื่องครอบครัวใครครอบครัวมันไง
โอ้ โอเคโอเค นี่เจ๊เปียวนั่งอยู่นี่นะ ชิบหายแล้วกูจะโดนอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยว
ไม่ได้ตลกกูไม่ถ่าย
ใช่เหรอ เอาดี เอาดีๆ เอาดีเนี่ยพาใครมาบ้านเนี่ย
ว่าเกี่ยวแล้ว
พี่สวัสดีค่ะ
เอา เอาดีๆ
พี่หนูช่วยพับไหม
เอาดีเนี่ย พาเขามาแนะนำเนี่ย ฮะ
ต้องอยู่
เอามานั่งก่อนมานั่งคุยกันก่อนดิ
คุยคุยเถอะ
นะเขาช่วยพับผ้าด้วยอ่ะ
เกี่ยวอะไรกันล่ะ
เอาดี
พาลูก
ฮะ อะไรนะร้อนไหมอ่ะบ้านพี่ร้อนหน่อยนะ
ไม่ร้อนค่ะ
เอาดีร้อนร้อนจริงตอนนี้ร้อนแล้วนะเนี่ยเริ่มร้อนแล้วตรงเนี้ย โอ้คุยเขาหน่อยดี คุยเขาหน่อยดี เนี่ยเขาพามาแล้วเนี่ยคุยเขาหน่อยก็อยากที่บอกไงคือ พาเปิดตัวเลยไงคือไม่อยากแอบคุยอะไรเงี้ย เนี่ยเขายิ้มเนี่ยเขารับได้โอเคไหมแบบแค่เจ๊เปรี้ยวจะโอเคหรือเปล่า คุยเขาหน่อยดีเนี่ยน้องเอิญเนี่ยอุตส่าห์ลงมาจากกรุงเทพเลยเนี่ยมาเปิดตัวให้เจ๊เปรี้ยวดูเนี่ย ดูเจ๊เปรี้ยวทำหน้าไม่พอใจนะครับทุกคนซึ่ง ผมก็จะอยู่ข้างน้องเขาเสมอนะครับ โอเคไหม โอเคไหมน้องเอิญโอเคไหม
โอเคค่ะ
เจ๊เปรี้ยวว่าไง ฮะ เฮ้ย เจ๊เปรี้ยวไม่พอใจว่ะดูดิพับเสื้อผ้าลูกเลย โอ้ยเอาไงดีวะ เจ๊เปรี้ยว เนี่ยก็ไม่อยากปิดบังแล้วไง
ใครให้ถ่าย
ฮะ
อยากโกโปรแตกไหม
อะไรนะ
อยากโกโปรแตกไหม
อ๋อแล้วจะทำโกโปรทำไมอ่ะ
ไม่ได้ให้ถ่าย
เฮ้ยเอาดีเอาดีๆ เจ๊เปรี้ยวคุยเขาหน่อยสักคำก็ได้ เอ้า แล้วตอนนั้นบอกว่าให้ผมไปหาเมียใหม่แล้วพอผมพามาก็
เออก็ไปทั่ว
เป็นแบบเนี้ย เอาแล้วก็คือผมผิดใช่ไหม ก็คนพูดเองนะคลิปวันนั้นคือไล่ผมไปหาคนนู้นคนนี้เพราะผมพอผมหาให้ก็เป็นแบบเนี้ยออกจะสวย ทุกคนคิดว่าน้องเอิญกับเจ๊เปรี้ยวใครสวยกว่ากันวะลองคอมเมนต์มาดิ เนี่ยถ้าเป็นไม่สนใจนะทำเป็นมงเป็นเมิน จริงๆก็อยากคุยกับเขานั่นแหละแต่แอคไงทำทรงอยู่ไงโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเปิดตัวกันแล้วกันแค่นั้นแหละ เนาะ รับได้ใช่ไหมบ้านพี่ร้อนนะรกหน่อยนะ
รับได้ค่ะ
ใช่หรอ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะ โหยังร้อนเลยบ้านโคตรร้อนนะคือผมพาเข้ามาลำบากจริงนะ ใช่ไหมเรากลับก็ได้มั้ง ไม่ต้องคุยกับคนบ้าหรอก หน้าตาจริงจังจัดนะทุกคนคือผมแม่งโคตรสุดน่ะ ผมแม่งโคตรสุดอ่ะมันนี่ก่อนดิ ตรงนี้มันร้อน นั่งเนี่ย เฮ้ย แม่งหน้าตาจริงจังจัดเห็นไหมเอิญเราว่าเรารอดไหมวะ
สถานการณ์ตึงเครียดมากเลยนะคะ
ตึงมากเลยไหม น็อตไม่ต้องถือเรามึงมานี่เลยมึงตัวการมานี่เลย
ไม่ ผมไม่ยุ่งเรื่องครอบครัวคนอื่นพี่
ไอ้น็อตมึงก็ตัวดี
ผมกลัว
ดูดิแม่งเจ๊เปรี้ยวแม่งหน้าตาเอาเรื่องจัดนะครับผม เดี๋ยวพาไปแนะนำกับแม่
ตกลงตกลงเจ๊เปรี้ยวอนุญาตหรือยัง
ไม่รู้ดิไม่พูดแล้วแม่งบอกว่าจะเฟี้ยงโกโปรทิ้งด้วยใช่ไหมเอิญ
ใช่เกือบพังไปแล้วนะทุกคน
นั่งเขานั่งหน้าตึงเปี้ยเลยอ่ะดูไอ้น็อตตี้มันหนีนู่นเลยอ่ะ
ทิ้งเนี่ย
ไอ้น็อตมึงอะไรเนี่ยมึงคนพาเข้ามาไม่ใช่หรอ เอ้า จะรั่วแล้วแม่งให้ผมรับคนเดียวไปเดี๋ยวพาไปหาแม่นะครับผมแม่ อำพาแฟนใหม่เปิดตัวเนี่ย ชอบไหม ชอบไหม
ก็ชอบหมดแล้วคนงามเนาะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง ผู้หญิงอันดับสอง
เอา
อ้าวผู้หญิงอันดับสองแม่ทายถูกไหมล่ะ
ถูกค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> งามกว่าผู้หญิงอีก
เอาก็หญิงแท้น้องอิงออนดูแม่ใหม่มึงเนี่ย
หวัดดีพี่ด้วยหวัดดีพี่อะออน
ออนใครเนี่ยออนใครเนี่ย <laughs> ขนาดลูกผมยังวิ่งหนีอะทุกคนไม่คิดเอาดิเจ๊เปรี้ยวแม่งเครียดอย่างนะทุกคนโอเคไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาเปิดตัวกับพ่อต่อเลยนะครับผมไม่สนใจมันหรอกนะครับผมแม่งแล้วแต่นะครับผมไม่แคร์อยู่แล้วใช่ไหมน้องอิงออนมานี่เร็วแม่อยู่กับเนี่ยแม่ใหม่ แม่มาอยู่กับแม่ดิ <laughs> น้องอิงออนกลัวนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวพาไป ทดสอบงานนะอันนี้เป็นงานก่อสร้างข้างบ้านนะ
ทำไม่ได้นะคะงานก่อสร้างนะ
เอาแล้วที่คุยกันไว้แล้วบอกได้ทุกอย่างได้หมดแล้วคืออะไรเนี่ย
ยกเว้นงานก่อสร้างนะคะน้องเอิญตัวนิดเดียวเอง
ฮะ <laughs> เอาจริงดิเอาจริงดิเอาจริงดิเพราะ เนี่ยแฟนใหม่
หืม
แฟนใหม่
เออเออเออ ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย เอาก็ถามพ่อไง
เอาไม่รู้แล้ว
อ้าว ยกทรงยกเสาเป็นแบกบงแบกปูนได้หมดเลยมีงานให้ทำไหมตรงเนี้ย ฮะ
มีนี่นะ
เดี๋ยวลองสักหลุมไหมสักหลุมไหม
ไม่เอานะเดี๋ยวกล้ามขึ้น
อะไรนะ
แบกเสาไม่ได้นะคะไม่เคยทำ
เราเองก้าวดิเราเองก้าวดิ เฮ้ยเฮ้ย
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
โอเคผมก็พามาเปิดตัวแล้วนะครับเขาโอเคหมดครับยกเว้นเจ๊เปรี้ยวครับทุกคนแล้วแม่งบอกในคลิปว่าอะไรนะให้ผมไปหาเมียใหม่เนี่ยพอหามาแล้วก็เป็นแบบเนี้ยไอ้อะก็เครียดเครียดเครียดแล้วแต่นะผมไม่สนใจหรอกเดี๋ยวผมพาเขาไปแว้นยกล้อดีกว่าขับเป็นไหมคันแดงอ่ะ
ขับเป็น
เอาดี
ซิ่งนะ ที่เป็นสกอยมาก่อน
ไหนสกอยเขาแต่งตัวไงสกอยทำท่าดิ
แต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่สกอยนะคะ
ไหนลองร่อนเอวให้ดูดิร่อนเอวได้ไหมเอวได้ไหม เฮ้ยเย็ดโอ้ตึงเกินชื่อน้องโมเอิญนะครับสุดจัดในวงการนะครับ เฮ้ยเอาจัดว่ะ เอางี้ดีกว่าตรงนี้มันเสียงดังนะครับผมเดี๋ยวพาไปเต็มระบบดีกว่าพร้อมไหมพร้อมไหมอดีพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แดดร้อนหน่อยนะทนได้เปล่า
ทนได้ค่ะ
เดี๋ยวพาไปขุดหลุม
คุณ
ขุดได้เปล่า
ได้ค่ะ
เอาดีจริง
ได้
หลุมฝังศพอ่ะ
โอ๊ย <laughs>
เขาบอกว่าไหวทุกอย่างแต่ว่าขุดหลุมไม่ได้แบกบุญไม่ได้แต่ว่าไหวทุกอย่างโอเคเดี๋ยวรู้กันว่าไหวอะไรนะครับทุกคนไปดูกันและตอนนี้นะครับเราก็พาแฟนคนที่2ของบ่าวอามนะครับคือน้องเอิญนะครับมาเต็มระบบที่สถานที่หนึ่งซึ่งเราเคยมาล่าท้าผีนะครับทุกคนและวันนี้ผมจะให้น้องเอิญนะครับเบิ้ลรอบตัด10 วิพอนะครับผมพอได้ลั่นๆนะครับทุกคนน้องเอิญพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
โอ้โหเป็นแฟนบ่าวอาร์มแม่งต้องสุดแค่นี้แหละครับทุกคนเจ๊เปรี้ยวไม่เคยทำแต่ว่าคนนี้ครับลุยแม่งของจริงอ่ะคอมด้วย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 
แล้ว เราต้องจับมือเขาไหมแบบเบิ้ลคู่อะคู่รัก
เอาดิเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเลยแล้วก็แบบ โอ้โห บอลรถจะพังโอเคครับทุกคนก็เป็นไงล่ะครับสุดไหมสุดไหม
สุดมากค่ะ
แสบหูไหมแสบหูไหม
ชอบ
ชอบทรงเชงคือว่าทรง
ชอบทรงเชงค่ะ
เอ้ยชอบทรงเชงด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเขาไปบ้านร้างต่อนะครับทุกคนเพราะว่าเรามาถึงที่แล้วเนาะพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
อยากฟังประวัติก่อนจะไปหรือว่าอยากเข้าไปแล้วออกมาฟังประวัติ
ฟังหรือไม่ฟังก็ได้แต่ว่าเล่าดีกว่าให้คนในกล้องฟังด้วยนะคะ
โอเคครับทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับคือบ้านหลังที่ผมจะพาไปเนี่ยมันมีบางอย่างเว้ย
มีอะไรอ่ะ
เอาจริงอันนี้พูดจริงนะคือไม่ตลกนะอันนี้ไม่ตลกพูดจริงนะใช่ไหมนอตตี้เราเจอไหมวันนั้นเนี่ย
จัดหนักอ่ะ
จัดหนักนะครับผมเพราะว่าเรามาอีกรอบนึงนี่คือตั้งแต่วันนั้นเราเพิ่งมาอีกรอบนึงนะเราพาน้องเอิญมาซึ่งเป็นแฟนใหม่ของผมคือกระท่อมที่เราบอกนะมันมีผ้าเจ็ดสีผูกอยู่และตอนนี้ผมได้รื้อไปแล้วและผมก็ได้ทำการบางสิ่งบางอย่างในกระท่อมอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรคะ
จากของเซ่นไหว้ไหม
รู้จักค่ะ
แล้ววันนี้จะพาใครมาจัดที่กระท่อมอีก
ไม่อันนี้โอ้โหกำลังดึงหลอนเลย
อ๋อ
โอ้ยเด็กเว้น
โอเคครับผมก็นั่นแหละคือมันมี พูดดีไหมวะเขาจะตามเอิญไปไหมวะ
นี่ตามหนูมานะหนูกลัวจริงนะคะ
เฮ้ยเอิญ ตัวผีไหม
กลัวมากค่ะกลัวผีมาก
โอ้โหเสียงกรี๊ดลั่นจัดน้องออนตกใจเลยนะครับทุกคนเลยก็คือมันมีกระสือ ไม่เชื่อใช่ไหมดูคลิป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถึงกับวิ่งหนีกลับบ้านนะครับ ลมแรงนี่คือเขารับรู้แล้วนะ
กลัวเด้อ
ก็ฝากน้องเอิญด้วยนะครับที่นี่ <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปกับน้องเอิญนะครับเดี๋ยวจะให้น้องตี้อยู่กับน้องอิงออนนะครับผม ไปน้องเอิญเราเข้าไปดีกว่าเมื่อกี้เราทำการ เบิ้ลเปิดทางแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปต้อนรับแบบเต็มระบบนะครับว่าที่บ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรบ้างแล้วเจ้าที่เนี่ย แรงแค่ไหนเพราะว่าวันนั้นนอตตี้ก็โดนเล่นเหมือนกันนะครับโดยบางสิ่งบางอย่างซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับผมไม่รู้ว่าการที่ผมพาน้องเอิญมานะครับว่าเฮ้ยระวัง เหยียบขี้เหยียบขี้ก็ตกใจแล้วแสบแก้วหูเลยจะรั่ว ไหวเปล่า
ไหวแต่ว่าอย่าแกล้งแบบนี้นะคะว่าหัวใจจะวาย
เป็นโรคหัวใจไหมเนี่ย
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อ
เป็นโรคภูมิแพ้บ่าวอาม เป็นโรคภูมิแพ้บ่าวอาม
โรคภูมิแพ้เปล่าอามจะรั่วโรคนี้รักษาหายไหมเนี่ย
ไม่หาย
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันเป็นตั้งแต่เกิดแล้วมันเป็นโรคประจำตัว
อ๋อแล้วเราเพิ่งรู้จักกันไม่ใช่หรอ
ฉันก็ตกหลุมรักตั้งแต่เกิดอ่ะ
อ๋อฮะฮะเดี๋ยวเกิดตอนไหนวะพี่เกิดก่อนตั้งนานนะพี่มีลูกมีเมียแล้วนะแต่ว่าเอิญก็รับได้นะครับทุกคนเพราะว่าเขาคือแฟนคนที่สองของบ่าวอามนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับคือเจ๊เปรี้ยวยังไม่เคยมาแล้ววันนี้พาน้องเอิญมาครั้งแรกน้องเอิญขึ้นทางนู้นนะเดี๋ยวโดนเจ้าที่เล่นนะตรงนี้ดุตรงนี้ดุบอกจริง
ก็ ไม่เป็นไร เรื่องนั้นน่ากลัวเกินอ่ะบ่าวอามทำไมวะแล้วนั่นมันก็มีทางเดินอ่ะ
ไม่มันมีรังแตนไงเดี๋ยวมันตอด
ไหนวะ
ตรงนู้น ปลอดภัยไว้ก่อนนะ แล้วดูใส่รองเท้ามาดิโคตรสุดดูคุณหนูแบบน้องตี้ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไม่หรอโอเคครับผมเดี๋ยวน้องเอิญเห็นอะไรบางอย่างไหม
เฮ้ย
มันมีขวดน้ำอยู่ด้วยซึ่งอันนี้ผมเพิ่งกินไปนะทุกคน ผมให้
เป็นของเจ้าที่เหรอ
ใช่เราไหว้ก่อนมาแล้วไงก็ตั้งแต่วันนั้นคือ ก็นี่ร่องรอย
น่ากลัวมากนะคะ
น่ากลัวคือที่เจ้าที่ดูดไม่ใช่อะไรนะ แตนเยอะ <laughs> เดี๋ยวโดนเล่นเดี๋ยวโดนเล่นเดี๋ยวโดนซุ่มนะคือนอตตี้โดนซุ่มโจมตีไงเลยต้องวิ่งหนีกลับบ้านนะเราได้ทำการกำจัดแล้วเดี๋ยวผมขอเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามีหรือเปล่านะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจนะครับโอ้โหเล่นอะไรเนี่ยอย่ายืนตรงนั้นมานี่ยืนตรงนั้นอย่ายืนตรงนั้นมานี่มานี่ ตรงเนี้ยเจอกระสือตรงนี้ไง
ไอ้
ไปดูคลิปยังไปดูคลิปยังก็ดูที่ต้นไม้ต้นนี้ก็อายุเก่าแก่นะแล้วที่เนี้ยเพิ่งบูรณะใหม่เมื่อก่อนเป็นอีกแบบนึง
มีเหตุ บูรณะมันใช่กับวัด
ก็ใช่ เคยเป็นวัดเก่า ถ้าอยากให้น้องเอิญมาตอนคืนนะครับกดไลค์คลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์เดี๋ยวผมพาน้องเอิญมาเต็มระบบกลางคืนนะครับผมอยู่ที่ไหนนะรังสิตใช่ไหม
รังสิตค่ะ
มาโคราชก็แค่ปากซอยนะครับถ้าถึง 10,000 ไลค์เดี๋ยวเจอกันเราใช่เขาทำอะไรดีวะแม่งมาเฉยๆมันก็แบบไม่สุดใช่ไหมพาชมรอบๆกันแล้วกันนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะหรอกเดี๋ยวมันไม่ดีนะครับทุกคนตอนกลางวันก็ประมาณนี้แหละ
นี่แค่กลางวันนะคะทุกคนนี้กี่โมงตอนนี้ 3:55นะคะก็น่ากลัวแล้วอ่ะ
กี่โมงกี่โมง
ก็รู้สึกว่าวังเวงแล้วอ่ะ แล้วถ้ากลางคืนล่ะ
โหยกลางคืนนะคือวันนั้นน่ะเห็นไฟตรงเนี้ยมันลอยมาบนเนี่ยเห็นไหมคือมันลอยข้ามเนี้ยไปเลย วันที่เรานอนอ่ะเพราะว่าวันนั้นพี่อะกางเต็นท์ตรงนี้ แล้วโดนอะไรมุจับขาตรงนี้ ถ้าเอิญดูคลิปเอิญจะรู้นะ
เห็น
เจอจับขานั่นแหละก็เลยวิ่งขึ้นบ้านแล้วมันปิดไฟนอนสักพักใช่ไหมทีเนี้ยมีคนมาเคาะแบบเนี้ยอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามีแตนออกมานะคะวิ่งไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันอยู่แล้วครับดูรองเท้าดิครับมีขาดครับผมบอกเลยวันเนี้ยโอเคทุกคนก็แค่นี้พอนะครับเราไม่อยากเล่นเยอะนะครับเดี๋ยวน้องเอิญเป็นคนต่างพื้นที่นะผมไม่อยากจะพูดมากทำเพลงนะครับผมแค่เบิ้ลตัดก็สุดแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาเบิ้ลอยู่แล้วนะครับเจ้าที่มันแรงนะครับผม
เอางี้ดีกว่าบ่าวอาม
<laughs> อะไรดีครับ
ถ้าใครอยากให้น้องเอิญมาตอนกลางคืนนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ
10,000 ไลค์บน YouTube นะครับเจอกันแน่นอนน้องเอิญโมเอิญเอิญฉายาอะไรนะ
น้องเอิญเด็กดื้อนะคะดาวทวิตนะคะ 1.6M นะ
ครับผมรอดูเลยว่าไม่สุดแค่ไหนนะครับไม่ต้องถามว่าทำคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับกดติดตามไว้แค่นั้นแหละฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับผมแม่งมาสุดจัดนะครับวันนี้หาตัวยากมากนะครับ จริงๆนะครับผม
ไม่ว่างเลยค่ะ
งานเยอะจัดนะครับผมก็เราติดตามชมนะครับว่าผมเนี่ยจะพาเข้ามาตอนกลางคืนได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับเพราะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์นะครับผม 10,000 ไลค์เจอกันไปน้องเอิญเรากลับดีกว่าอยู่นานไม่ค่อยดีนะครับผมเดี๋ยว
บรรยากาศไม่อำนวยนะคะ
มันอยากไม่อำนวยนะครับผมเดี๋ยวเจ้าที่จะเล่นนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมถ้าอยากให้น้องเอิญนะครับเด็กดื้อนะครับมาที่นี่นะครับเพราะว่าเด็กดื้อต้องเจออะไรก็น่าจะรู้อยู่นะครับผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โดนอะไรวะ
อยากให้โดนอะไรคอมเมนต์ไว้นะคะ
ไม่เด็กดื้อโดนอะไรปกติแล้วอะ
ไม่ปกติเขาจะคุยกันในห้องนะคะเรื่องแบบนี้จะคุยบนเตียงเท่านั้นนะคะ
อ๋อแล้วในห้องเมื่อกี้มันได้อยู่ไหม
ได้นะคะ
แบบหลอนๆกลางคืนยุงกงยุงกัดอะไรเงี้ยแล้วมันมีแสงไฟรอบๆเนี่ย feel ได้อยู่นะมันผักไหม
แต่ถ้าเกิดเป็นแสงไฟส่องปกติอะได้แต่ว่าถ้าเป็นแสงไฟที่มันไม่น่าจะเห็นก็ คงไม่มีอารมณ์ตรงนั้นนะคะ
จะวิ่งไปไหนอะในเมื่อเราไม่รู้ทางกลับ
วิ่งไม่ได้ค่ะก็ทะลุบ้านออกมาเลย
บอกตรงๆนะแถวเนี้ยแม่งเถื่อนถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอเคครับทุกคนแน่อย่างที่บอกนะครับผมถ้าอยากให้น้องเอิญมาก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์นะครับผมเดี๋ยวเขาจะลงทุนบินจากรังสิตมาที่โคราชบ้านเรานะครับทุกคนบอกเลยว่าเต็มระบบแน่นอนคนนี้ถ้าใครเป็น FC เขาน่าจะรู้อยู่นะครับว่าสุดแค่ไหนนะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน EP หน้าก็ EP นี้คือการเปิดตัวแฟนสุดแจ๋วของบ่าวอาร์มนะครับเรารู้จักกันมานานแล้วแหละเอาจริงๆผมเฉลยเจ๊เปรี้ยวเจ๊เปรี้ยวก็รู้แล้วแหละเจ๊เปรี้ยวก็รู้จักตั้งแต่แรกนะครับถ้าไม่รู้จักแม่งใครจะกล้ามาถ่ายบ้าหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็ไปตามหาวงหาวาร์ปเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผมก็ไปส่องไส้นำใจนะครับผมแล้วอย่าลืมติดตามเขาด้วยนะพวกเด็กกระโปรงโอเคเจอกัน EP หน้า